พาไปดูเหตุอุกอาจกันบ้างคนร้ายค่ะไปใช้ปืนอาก้ายิงถล่มรถของนายกอบต.บางสมบูรณ์ทำให้นายกอบต.ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะแต่ว่าคนที่เสียชีวิตคือรองนายกกับคนขับที่ขับมา
ครับ
คือเรื่องนี้ญาติบอกว่าน่าจะมาจากปมสังหารมาจากเรื่องของการเมืองท้องถิ่นไปดูบรรยากาศตอนที่เกิดเหตุกันหน่อยค่ะ
ไม่มีใครหรอกไอ้ ตัวนี้เลย
ใครญาติสงสัยใครครับ ฮะ ญาติสงสัยใครไหม
ก็จะมีใครก็ไอ้
ญาติร้องห่มร้องไห้เสียใจเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ยังบอกชื่อของคนที่คาดว่าน่าจะเป็นคนที่ก่อเหตุด้วยแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบก็คือเป็นรถแวนฮุนได H1 สีดำค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็คือตกลงไปในพงหญ้าข้างทางพบว่ามีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยานกรโทประยูรเป็นนายกอบต.บางสมบูรณ์จังหวัดนครนายกท่านนั่งมานะคะแต่ว่านั่งด้านหลังรถส่วนคนขับ ก็นั่งมาด้วยค่ะชื่อว่านายวัชระนุชแดงและก็นายสมชายม่วงกาดคนนี้เป็นรองนายกอบต.นั่งด้านหลังคนขับปรากฏว่าจู่ๆระหว่างที่ขับมาคนร้ายนะคะขับรถมาประกบฝั่งคนขับแล้วใช้อาวุธปืนอาก้ายิงถล่มใส่รถรัวไป10 กว่านัดค่ะหลังจากนั้นทำให้รถเนี่ยเสียหลักไปตกข้างทางบริเวณช่วงโค้งตายศบนถนนบากท่อบางปรังอำเภอเมืองนครนายกนะคะ คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ทำให้คนขับชื่อว่านายวัชระนุชแดงรวมถึงนายสมชายม่วงกาดรองนายกอบต.ที่นั่งมาด้วยเนี่ยเสียชีวิตค่ะ และคนที่นั่งมาข้างๆคนขับนะคะปรากฏว่ารอดชีวิตหวุดหวิดนะคะ
นั่งอยู่ข้างหน้าสุด
นั่งหน้าสุดเลยแล้วคนร้ายเนี่ยยิงถล่มเข้ามาคนขับเสียชีวิตแต่คนที่นั่งข้างคนขับรอดชีวิตส่วนนายกอบต.ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะถูกยิงเข้าที่หัวไหล่แล้วก็ขาได้รับบาดเจ็บสาหัสโดย คนที่เสียชีวิตนะคะพบว่ามีร่องรอยกระสุนเข้าที่ชายโครงขวาทะลุชายโครงซ้ายและหัวเข่าทั้งสองข้างซึ่งเจ้าหน้าที่ก็นำตัวคนบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ ทีนี้ไปถามผู้เห็นเหตุการณ์กันบ้างบอกว่าตอนนั้นขับรถมาเห็นรถกระบะของคนร้ายขับตามรถของนายกอบต.มาระยะหนึ่งละแต่ว่าเป็นลักษณะของการขับตามปกติคือไม่ได้จี้ไม่ได้เปิดไฟสูงอะไร
ครับ
ไม่ได้มีความผิดปกติแต่ว่าจู่ๆค่ะรถของคนร้ายเนี่ยขับแซงไปประกบแล้วก็รัวปืนยิงใส่รถของนายกอบต.เป็นชุดเลยนะคะจากนั้นขับหลบหนีไปพวกตนที่ขับมาเนี่ยเห็นเหตุการณ์รอให้สิ้นสุดเสียงปืนก่อนเดี๋ยวเข้าไปแล้วจะเกิดอันตรายปรากฏว่าระหว่างที่เข้าไปพูดคุยกับนายกอบต.ตอนนั้นยังมีสติอยู่แต่เหมือนท่านนายกอบต.คือบาดเจ็บเนี่ยคะ
ฮะ
ก็เลยมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนโดยมีนายวิชาญที่นั่งมาข้างๆคนขับแล้วรอดชีวิตหวุดหวิดตามไปด้วยค่ะไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ
ก็พอมันแซงเหมือนแซงตรงหน้าบ้านตะหนองเนี่ย
ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงปังปังปังแค่นั้นแหละ
ข้างเลย
ประมาณกี่นัดอะพี่
โอ้โหหมดแม็กสองแม็กกันเลยน่าจะได้อะ
น่าจะเป็น 10
โอ้ประมาณเป็น10 นัดเลยใช่ไหมพี่
เป็น 10อะ
คือตอนนั้นที่เราเห็นไฟห่างๆเนี่ยก็คือว่ามีรถกระบะตามมาสองคัน
ครับคือรถกระบะคันหนึ่งแล้วก็รถเนี่ย
อ๋อก็คือเขามามีรถกระบะตาม
มีรถตู้ตามมากระบะตามหลังมาแล้วประกบข้างไล่ยิง
ยิงประกบเลยแต่ไม่นี่นะแต่ไม่ได้แบบขี่หนีกันมานะ
อืม
ไม่ได้มาเร็วคือประกบข้างไล่ยิงกันเลย
มาเรื่อยๆช้าๆไม่ได้มีฟอสฟาสอะไรเลย
ขับปกติอ่ะ
ครับ
ขับปกติมาก็เหมือนรถเข้ามาปกติเนี่ยแหละ
เราจำสีจำรุ่นคันที่ตามมา
ไม่ได้เอามืดครับ
มืดไหมพี่ตอนนั้น
ไม่ได้สังเกตเราก็นั่งอยู่หน้าบ้าน
ตอนนั้นเราได้มาดูเลยไหมพี่ตอนที่เกิดเหตุแล้ว
มาไม่กล้าออกมา
อืม
ก็มาอีกไม่นานหรอกสัก สองนาทีไม่ถึง5 นาทีหรอก
ครับ
ไม่ถึง5 นาทีแล้วพี่เขาโทรตามเขาบอกมีคนยิงกัน
อ่า
รถลงข้างทางก็เลยออกมากัน
ถนนบริเวณนี้ค่อนข้างมืดด้วยนะคะเป็นถนนเหมือนกับเป็นเส้นชนบทก็เลยไม่ค่อยมีไฟส่องสว่างมองเห็นรูปร่างของรถทะเบียนรถไม่ได้ชัดเจนด้านนางบุญปลูกอบอวนนายกอบต.ศรีจุฬาค่ะเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุเธอเล่าแบบนี้ว่ามีงานเลี้ยงรวมตัวนายกอบต.ในจังหวัดนครนายกแบบนอกรอบก่อนจะมีการประชุมคัดเลือกคณะกรรมการในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ โดยนายกอบต.บางสมบูรณ์รวมไปถึงคณะคือขอเดินทางกลับก่อนนะคะแล้วเธอเนี่ยติดฝนอยู่รอสักพักจึงขับรถออกมาส่วนตัวคาดว่าสาเหตุน่าจะมาของจากเรื่องของการเมืองท้องถิ่นค่ะ
เขาออกมาก่อนก็กินอยู่ด้วยกันนั่นแหละเขาออกมาก่อนแต่เราติดฝนอยู่ก็เดี๋ยวหนึ่ง
อืม
แล้วก็ออกตามหลังเข้ามา
ครับ
คุยกันนอกรอบเรื่องที่จะประชุมกันวันที่17เนี่ยค่ะคัดเลือกคณะกรรมการระดับจังหวัด
อืม
อะไรเนี่ยใช่ประชุมนายกทั้งจังหวัดเลยทุกตำบล
คือ คือเมื่อ
มาแต่
สักครู่ที่ผ่านมาก็คือทั้งนายกทั้งจังหวัดก็คือไปพูดคุยกันที่ร้านอาหาร
ใช่ใช่
ตอนนั้นเขาก็ไปด้วยใช่ไหมครับ
ไปด้วยเนี่ย
อืม
ก็ไปด้วยกันนั่นแหละ
ก่อนหน้านี้เขา
ไปที่เดียวกันแต่ไปรถคนละคัน
ครับ
เขาออกมาก่อนเขาขอตัวออกมาก่อน
อืม มีลางสังหรณ์อะไรก่อนหน้านี้บ้างไหมครับที่เขาพูด
ไม่เลย
ไม่ปกติทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีคุยกันปกติ
นี่พอทราบสาเหตุยังว่าเกิดจากอะไร คาดว่าครับ
การเมือง
เป็นการเมืองนะคะโดยตำรวจไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบว่ามีปลอกกระสุนปืนอากาศตกอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุจำนวนหนึ่งค่ะดังนั้นจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานโดยมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าในจังหวัดนครนายกไม่มีซุ้มมือปืนทำให้คาดว่าเป็นการไปจ้างมือปืนจากนอกพื้นที่มาเพื่อปฏิบัติการนี้โดยตรงหรือไม่นะคะขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ